สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมเหรียญเสมาพระครูเกษมธรรมาภินันท์นะครับ หรือพระอาจารย์เผื่อนนะครับ วัดกำแพงบางขุนเทียนนะครับผมนี่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2555 นะครับ นี่นะครับปลุกเสกนะครับ ผมพิธีเดียวกันกับเหรียญจอบ3นะครับ ของทางวัดกำแพงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับที่อยู่บนมือผมนี้นะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ จะไม่มีการต่อโค้ดนะครับ นี่นะฮะไม่มีนะฮะด้านหลังก็ไม่มีนะครับ ส่วนเนื้ออื่นๆนะครับ ก็จะมีการต่อโค้ดนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ผมเป็นโค้ดจอบ3นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ หรือว่าพิธี ปลุกเสกนะครับ เหรียญจอบ3นะครับ มีพระเกจิดังนะครับ มาปลุกเสกเพียบเลยนะครับ ผมอาทิเช่นนะครับ พระพุทโธสาจารย์นะครับ วัดสุทัศน์นะครับ หลวงปู่น้ำนะครับ วัดน้อยชมพู่นะครับ หลวงปู่สายวัดท่าไม้แดงนะครับ หลวงปู่แขกนะครับ วัดสุนทรประดิษฐ์นะครับ หลวงปู่สะอาดนะครับ วัดเขาแก้วนะครับ หลวงปู่ละออนะครับ วัดหนองหลวงนะครับ หลวงปู่เอียดนะครับ วัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงปู่ภูนนะครับ วัดบ้านแพนนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่คงนะครับ วัดเขากิ้งนะครับ หลวงปู่ฟูนะครับ วัดบางสมัครนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ชาญวัดบางบ่อนะครับ ผม ที่มาปลุกเสกนะครับสำหรับพิธีนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ พูดมาเยอะแล้วนะฮะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ หน้าพระอาจารย์เผื่อนก็คมชัดนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะก็จะมีอักขระนะครับ พุทโธนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ด้านบนของท่านนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ สังกติจีวรนะครับ คมชัดนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะ ส่วนราคาเล่นหากันนะครับ ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนนะครับ เหรียญจอบ3นะครับ ผมก็ราคาก็หลักพันขึ้นแล้วนะฮะเป็นพิธีเดียวกันกับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่าพระครูเกษมนะครับ ธรรมาภินันท์นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ลวดลายกระหนกก็สวยงามชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเม็ดไข่ปลานะครับ เรียงกันอย่างสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ อักขระนะครับ สวยงามนะฮะ กนกด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะฮะรายละเอียดนะครับ ผิวแห้งๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ จัดสร้างในปี 2555 นะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ด้านข้างนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ก็ หยิบขึ้นมานะครับ ส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาหลวงพ่อก็คมชัดนะครับ นี่นะ ราคายังไม่แพงนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ อนาคตนะครับ อาจจะแพงขึ้นมานะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ เป็นยันต์สี่นะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ ด้านบนนะ นี่ครับ นี่คือเหรียญสภาพใช้นะฮะ ตัวหนังสือก็จะบี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ใช้ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังเห็นความคมชัดอยู่นะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ รุ่นสร้างมณฑปนะครับ 2 มีนาคมนะฮะ 2555 นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะมีนะครับ วัดกำแพงนะครับ ด้านนี้นะฮะ มีชื่อวัดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ บางขุนเทียนนะครับ เห็นครับ บางขุนเทียนวัดกำแพงนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าข้อมูลที่ผมให้ไปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่ผมจะลงนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะหูเหรียญนะครับ รอยปิ้นแบบธรรมชาติเลยนะครับ เห็นไหมครับ เรามาชมดูขอบนะครับ ขอบตัดนะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญปั๊มนะเหรียญปั๊มขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับ ขอบก็ ตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงฉีกขาดก็จะมีความหยาบนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะ คลาสสิกนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ แล้วก็เล่นง่ายนะครับ ราคาสบายกระเป๋าด้วยนะฮะ แถมได้พุทธคุณนะครับ ของพระเกจิต่างๆนะครับ ผมที่มา ปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ พร้อมเหรียญ จอบ3นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะ เรามาชมดูหน้าหลวงพ่อกันนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ รายละเอียดก็คมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เอา เหรียญนะครับของพระอาจารย์เผื่อนนะครับ มาให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ